สวัสดีครับ ซ๊กเล็ก STUDIO Channel นะครับมื้อนี้ก็มานำเสนออีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้เราไปตลาดมาครับได้ นี่ครับ เสือฮ้องไห้มาครับ เดี๋ยวตัวนี้เราว่าเราจะ มาสไลด์จิ้มจุครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับผักเคียงเลยครับนี่ ผักเคียงก็จะมีเหียดมะระครับผักแพรวเนาะ นี่นะชะพู ต้นหอมหอมเปรย์นะครับแล้วก็แจ่วนี่บักพริกขี้หนูสวนเฮานี่ครับ อันนี้ก็เก็บเองหลังบ้านนะครับนี่ ครับ นี่เฮาก็ต้มขี้เพียก่อนนะครับ นี่ครับ เพียต้มให้สุกก่อนมันจังขมๆแซ่บๆเนาะ นี่ครับ โอเคได้ที่แล้วแหละ
สวัสดีครับ มื้อนี้มาซอยจุ๊เฮามาปรุง น้ำจิ้มก่อน อันนี้ก็ต้มมาแล้วเด้อครับเพียต้มก่อนเด้อแนะนำให้ต้มก่อน ต้มก่อนทุกรอบ คันบ่มีผู้ใดเห็นก็บ่ต้องต้มก็ได้ แล้วแรกใส่พริกเด้อ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆหอม คั่วไว้โดนแช่ตู้เย็นไว้เด้อครับมันจัง เก็บไว้ได้กินโดน ใส่ข้าวคั่วหลายๆมันข้นๆแหน่ คั่วหลายๆผงชูรสบ่มักปานใดเด้อครับผงชูรสนี่ บ่มัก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  บ่มักปานใดผงชูรส น้ำปลาใส่ลงไป แต่บ่มีดีครับ น้ำปลาใส่ลงไป
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านน่าจะมีนะวะ
เดี๋ยว ยังบ่ข้นเดี๋ยวบ่ข้นเราก็ใส่พริกจักหน่อยข้าวคั่วจักหน่อย ซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งรสชาติก่อน เดี๋ยวจะมีน้องมาซิม น้องมันกินดิบบ่วะ
กินโนดกินดิบบ่ กินดิบเป็นบ่ เออนี่แหละ
แต่นี่ก็ขมแล้วนะ
ขมแล้วบ่
ขมจักหน่อยคันได้ดีจักหน่อยมันจะแซ่บ พริกเข้าไป บ่เผ็ดปานใด ใส่พริกใส่ข้าวคั่วเข้าไป ใส่เข้าไป ข้นแล้วเห็นบ่เริ่มข้นแล้ว ก็ต้องใส่ต้นหอมพวกผักชีลงไปต้นอันนี้หอมก็มี ผักชีใบเลื่อยต้นหอมแล้วก็อิหยังก็
ชีจีน
ชีจีน น้ำปลาจักหน่อย ผมท่านได้ขมอีกหน่อยนี่ใส่ผัก ใส่ลงไปบ่อย่างผัก คุยเลยแจ่วเฮาบ่ได้จิ้มนะครับแจ่วเฮาคุยเด้อนี่เฮ็ดมาเพื่อคุยอย่างเดียว นี่ก็แซ่บแล้วครับ
เดี๋ยวละ
แต่ต้องใส่ขมอีกจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวไปหาดีก่อนจักหน่อย บัดนี้ก็จะมาเหลือจังซอยเนี่ย
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็มาซัดเอานี่เลยครับ
เสือครับ
เสือ
มันนี่กินเสือกันเฮา
โนดมึงนี่มาบ่เลี้ยงเบียร์พี่อยู่ไหนให้น้องกูไปตก
ยำเข่าวะเนาะนี่
เนื้อเสือ แขวดีวะเดี๋ยวให้พี่อ้วนมาอันนี้แขกรับเชิญมานี่
มึงก็เส้นตี
เดี๋ยวเชิญ
แขกรับเชิญมา
ให้รุ่นพี่น่ะนะ
แม่นเบาเท้านี่ยำเข่าบ่
แค่ร้อยกว่าบาทมึงเส้นบ่ได้
ปัดบางๆหน่อยจักหน่อย
แค่ละ 20 บาทมึงเส้นบ่ได้สองขวดน่ะมึงมาถึงมึงบ่มี
แก้วเลยนะ
เดี๋ยวซิมมาก่อนพี่อ้วนมา
สัมมา
ชิมไหมนี่
มึงใส่บ่ได้นี่
เสือ จุก่อน
บ่ได้กูรับบ่ได้
จุก่อน
ผมจิ้มมาก่อนนะครับเสือยำเข้ามาปะ
ยำเข่าเนาะนี่
ไปลงมา
เข่าบ่ เจียวก็มีนะ
เอา
ผัก
เบิ่งกินก็ยังเขาเจ้าบางเนี่ยบักมาละนี่เจอ โอ้ยผมเลยว่าบ่ขม
ซิมดิ
ก็กินได้นะ ได้ เอาเพื่อน
การกินเสือต้องวน
วน
นิดนึง จุ
มาละ มาละอัดเข้าไปมาละอัดเข้าไปมาละอัดเข้าไป
รสชาติที่โดนลิ้น มันจะ ละมุน
มาละกัด
ออกพรรษาวันแรกครับนี่ครับ
ออกพรรษา
กรอบกรอบกรอบ
เป็นไง ไม่ได้กู
คำว่าอำลำ มันไม่สามารถอธิบายได้
มันขมอำลำ และตอนนี้ขมยกก้อน
น้ำลำไย
น้ำลำไย
มาลาบ้านไหนวะ
เสือกึดดีว่ะหอม
เห็นป่ะเขาต้องซอยบางๆ
นี่คือเหรอ
ครับ
ไม่ใช่จริง
ซอยบางๆ
มันโนดมาลองดิ
เอ็นไง
นอนมาลองเสือนี่น้อง ลองเสือลองเสือ ลองเสือลองเสือ
ไทยบ้านเขาไม่มีเสือไทยหรอกไทยบ้าน
พี่อ้วนนั่น เอามาครับพักกันนะ ไปแล้วหนาวเลย เฮ้ยหนาว
ไม่หนาว
เสือห้องไห้ป่ะครับนี่อันนี้
เจ้าไห้เจ้าไห้
ดิ ฮะ
เดี๋ยวเด้อ
ทำไมเสือถึง
ห้องไห้ป่ะ
เจ้าไห้
ร้องไห้
ด้วย
จับมาครับผมจับมาวิธีการกิน
ด้วย
วิธีการกินครับผม คนต้วยครับผมนี่
ถ้วย
มนุษย์ก่อนครับผมนี่
งัดงัด
งัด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 
งัดขึ้น เออ
งัดครับผมโอ้ ใส่พริกหลายๆครับผมพริกหลายๆ
ลูกโดดกินลูกโดดกินลูกโดด
แล้วก็จวดครับผมจวดพี่น้องจวด
อืม
จวดพี่น้องจวดเราบักเขียตามครับผมบักเขีย
อืม
กรอบเป็นถั่ว
กรอบปันทั่วครับผมนี่
อืม
บักเขียตามครับผมบักเขียตาม นี่ครับบักเขียครับบักเขีย
เอาหอมนิดหน่อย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 
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
หอมนิดหน่อย
หอมนิดหน่อยครับผมหอมนิดหน่อย
เออ
โอ้ย
เอาอันนี้นิดหน่อยนิดหน่อย
ฮะ
ใบอะไรนะ
ผักแพรว
ผักแพ้วครับผมผักแพ้วอันนี้ผักแพ้วครับผมผักแพ้ว
ผักแพรวนิดหน่อยนิดหน่อย ผักชีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
จวดครับผมอันนี้นิดหน่อยอันใบอัน
เออ เดี๋ยวไปเอาสะเดาเนี่ย
ใบเลื่อยครับผมใบเลื่อย
เดี๋ยวไปเอาสะเดาเนี่ยอีกชั่วโมงนึง
โอ้ยแซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บครับพี่น้อง
เสพกำลังหั่นอยู่เลย
ซอย ไอ้ซอยจูเลยครับ
โอ้
อันนี้จะล้วนเด้ออันนี้ไว้ล้วนล้วน
ฮะ ดีดิ
ล้วน กินซุกๆดิบๆนี่แหละ
นี่เหรอ เนี่ย
พี่อ้วนอะไรพี่อ้วนเอาพี่อ้วน
เฮ้ยมันต้องดับคาวไม่ดับคาวไม่ได้
ครับผม
ลูกเต๋าเลยครับ
หนาวเลยถอดเสื้อ ไปอยู่วัฒนาครเล่นออกภาษาพร้อมกันล่อไปล้านกว่า
คำบัก 304
อยู่บ้านอยู่นู่นนะ
ไอ้น้องไม้แบบกลับยา
อ๋อเอาลงอย่างนั้นลงยูทูบ
ช่องซ๊กเล็ก
ซ๊กเล็ก Channel อันนี้ครับ ลาบักตนตอนมันมา
นี่ไงบี
อันนี้กินคาเขียงครับ
กินข้าวเขียง
นี่ของใครเนี่ย ของนายอิน
ของสมปอง
เอาละ นี่เป็นกลมอ่ะ
แล้วบื้ออันไหนว่างไว้หน่วยไง
ไปไหนมาเนี่ยวันนี้ไม่เห็นเลย
มันเป็นไหนมันเผ็ดบดีต่อสุขภาพ
ไปหาเพื่อนที่พัฒนาความรอจะเดินทำไมก็นั่งลงเอาก็เรียกทำไมเลยจะนั่งอยู่
นี่พอดี
ก็รู้อยู่ ไอ้นี่ตรงเราก็วัดเดินยังเลย
ดัง
จังหน่อย
รีเดี๋ยวนี่ รถติดบ่ติด
ต้องบติดครับ
ของไม่เท่าไหร่นะนี่
รถโล่ง
นี่ของมึงเท่าไหร่นะ
เป็นไดน้อยนี่ครับส่วนหลายๆนี่
เอามันขับรถไก่อยู่กันธรรมดา อันนี้ออส เขียนให้ขวดนี้นะ เพื่อนเทียนที่หลังครับ
มา
นะครับ
ที่หลังของ
อันนี้ก็มุดเรา
เดินกันได้เลย
นะ
เขาจะเวียนเทียนแล้ว
รักพี่นก
ไม่บอกนี่ กิรีกินหงกิรีกินหงดีดิ ดีเลยบ่ ไม่วันเถอะ
ขมอำลำ เดี๋ยวลองเสือจังหน่อยนะครับนี่
แค่นี้เสือ
เสือร้องไห้
เสือเนื้อเสือ อันนี้อร่อยกว่า ต้องหั่น
นี่มันแทรกมองเห็นอยู่แต่ว่า
ลองมาครับ กระเทียม หืน ผักแพว ผักแพวนี่อร่อยมากเลย
นี่ นี่ เนื้อแซ่บเผ็ดมัน แซ่บแซ่บ นี่เสือของแท้
เนี่ย
คุยก่อน คุย คุย นั่นต้องคุย
โกย
โกย โกย
โคราชเรียกโกย ครับ
สุด
ๆ เอาพริก พริกขี้หนูบ้านเฮาเด้อครับ
เก็บมาของสอง
ขี้หนูยายขน ขี้หนูยายขน
แพ้ว ต้นหอมตั้งแบบ
กรอบเป็นพริกเหรอ เฮ้ย เข้ามาตัว
กระเทียม กระเทียม
เอ้ย น้าอิด น้าอิด ผมว่าผมติดน้าอิดอีกขวดหนึ่งใช่ไหม ผมยังไม่เคลียร์ให้น้าอิดใช่ไหม
เบิ่งครับ มื้อนี้ตู้รีดครับนี่
นี่พักอยู่เนี่ย ตู้รีด เอาเป็นไง เป็นไง รสชาติ
กลิ่นหอมมาเลย ย่างมาเลยครับ นี่ตู้รีดเพิ่นเนี่ย บับ เฮ้อ ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวบ่มี
ข้าวเหนียวบ่มีนะ เอาผักบ่ เอาผักนะ บักเขือนำ นี่ครับ ผัก
ใครเอาใบโพธิ์
โอ้ย สุดยอดดี
นี่ นี่ใบชะพลู
ผักอีเลิศ
ใบชะพลู
เขาเอิ้นผักอีเลิศ
โคราชเรียกใบชะพลู
ไม่ค่อยเลิศนะ
ใบชะพลู
เขาเถียงกันเบิดคืน เออ
คือว่าผักอีเลิศ
ให้กินบักเขือซั่ว กินบักเขือซั่วดิ
ใบชะพลู
โอ้ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง เหนื่อยคำหนึ่ง โอ้ย นี่ตู้รีดนี่ แน่นอนเลย แข้วเรายังดีอยู่เลยนี่ครับ
สุดยอด
ปึ๊บ
รสชาติเป็นไง เนื้อวันนี้เนื้อมันแบบ สันแบบมีมันนิดหน่อย
ยอดเลยครับนี่
เขี่ยออกเลยนะ เขี่ยออก เขี่ยออก
ตัวแซ่บก็คือตัวนี้แหละครับนี่ เสือครับ โอ้ แซ่บอีหลี จักหน่อยก่อนนะ ว่าแล้วก็ได้
สุดยอด อำลำเนาะ นี่
แซ่บหลาย ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ FC ก็เดินทางมานะครับ นี่ครับ มาสนับสนุนให้ ครับ ครับ ขอบคุณ FC โน้ตครับ มื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณเสี่ยโน้ตนะครับ ปลาหมึกย่างติ๊งโน้ตนะครับ เจอที่ไหนนะครับ
ครับ
เรียนเชิญนะครับ แบบสุดยอดอีหลีนะครับ มารถใหม่อีกแล้วครับ
โอ้ สุดยอดเลย
นี่ครับ รถใหม่อีกแล้วครับนี่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พูดแล้วครับ แจกเงินอีกครับพูด สุดยอดดีครับเสี่ย บ่ต้องห่วงเลยครับ
แจกแม่ เรียนหยังกันแจกกันเบิดนี่แหละ
ครับ จังได๋ก็ โอ้ย ขอให้
เขาเงินแจกร้อย
ให้ขายของได้หลายๆ เด้อ นี่ครับนี่
รวยรวยเลย
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนี่ ขอบคุณ FC นะครับเด้อ นะครับ นะ เอากลับมากันต่อนะครับนี่
จุ จุ
จุคือเก่าครับนี่
จุ
จุ
เอาจุ
จุอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
มื้อนี้ก็ออกพรรษานะครับ ก็เต็มที่ได้เลยก็
โอ้ อันนี้ข้าวทอด
นะครับ มื้อนี้ก็แซ่บมากเลย
อันนี้ข้าวทอด
อันนี้ก็อร่อยนะครับ ลูกโดด
เทียน
เจสวยมากับน้ำลำไยแล้วครับ
โอ้
เจสวยมื้อนี้ยังบ่ทันได้สนับสนุนเลยนะมื้อนี้นะครับ เจสวย
ดำดำดำ
เป็นแม่ค้าที่ตำไอ้ตำบักม่วงได้อร่อยมากครับ
ละมินลงจุหน่อย
อยากได้เกลือหรือว่าหยัง
เอาทายละ สาม สี่ เนื้อวัวมาจากทุ่งนา
เม็ด
อันงัวนี่ อันผูกไว้ข้างบวก จมน้ำตาย
อุ้ย ของแท้ปุด พัก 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 พักครับผม พัก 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 พัก
นี่ค่ะ
นี่ก็มีนะ เอาบ่ ค่ะ จังหน่อยบ่ แนวกรอบ แนวกรอบ แนวแก๊บ บู๊ย เสียง
เสียงยำ
กรอบกรอบกรอบเลยนะ น้ำรอง น้ำรอง น้ำรอง
เราต้องตามหา
น้ำรองครับผม
เสียงกรอบกรอบกรอบ
วนมัน
มันกึดกึดหอมดีนะ ยายมินนะ กึดกึดหอม
มีสอนบ่
บ่ได้ขาบ่ได้กินอ่ะ
ผมก็สอน
บ้านเฮา
ครับ นี่ก็ โอ้ นี่ครับ วิถีชาวบ้านเฮานะ ใกล้ฤดูหนาวแล้วครับ นี่ก็เลยมีจีมันนะครับนี่ ครับนี่ วิถีชาวบ้านเฮาเด้อครับนี่ โอ้ ครับ หนึ่งชุดเล็กนะครับ
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนนะครับ โอ้ จัดไปนะครับ
จัดมา
ขอบคุณ FC มี FC สองคนละมื้อนี้
ยกมือไหว้สิคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเด้อ เอาละครับ วันนี้เนื้อสูนะครับ เฮาคั่วแล้วเฮาก็ปรุงเครื่องเด้อครับ เดี๋ยวเฮาใส่ถาดเลย แซ่บครับ แต่คันคั่วสุกนี่มันสิหยาบแน่เด้อครับนี่ แต่ว่าเฮ็ดให้สุภาพสตรี ทีมงานซ๊กเล็ก สุภาพสตรี เฮ็ดให้ FC ครับ FC มื้อนี้
ทำไมไปตามมาหรือเปล่า
มื้อนี้เขา เป็นไดมื้อนี้ บรรยากาศ กินแซ่บ
น้องชายมาก
ไม่บาปหรอก คนนั้นยังไม่ถึงวัด
จะไปเวียนเทียนนะ แต่ยังบ่ทันได้ฮอด ผู้บ่าวไทบ้าน
ตัวเอง
ฮะ
โสดบ่นี่ โสดบ่ โสดบ่
โสดครับ โสดครับ
โอเค
ไม่ยิ่งเจอมันยิ่งสูงยิ่งสูง สูง สูงเอาสูงเอาสูงไม่เผื่อเราเลย
อ่ะ อีกจักคำแน่ อีกจักคำแน่
เฮ้ย หมดเลย หมดเลย ตามเลย
เอาอีกจักคำเร็ว
เพราะว่าทามานี่มึงไผหน้าตาดีทุกคน
เออ นี่เพิ่งเห็น
เสียลองไง เสียลองไง
นี่อาหน่อย อันนี้หน้าตาดีอยู่ผู้เดียว
ข้าเขียว
มาพี่น้องครับ พี่น้อง เบิ่งกล้องดิ
เฮ้ย เป็นไง
ดูครับ เอามือไปวัดมัน เดี๋ยว อันนี้ครับ
นี่ครับ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
ที่เด็ดนี่คือเมี่ยงครับ เมี่ยง เมี่ยง
นี่มันมีนี่ มาจากออสเตรเลีย ออสเตรเลีย
ครับ เพี้ยวก็ใส่แล้วครับ เด้อครับเด้อ ตรงปะ ที่เด็ดครับ พริก 2 เม็ดเหรอเมื่อกี้ ที่เหลือบ้างแล้ว
จุ นี่ สุดยอดละ คำนี้ก็รู้สึกว่าสิเต็มละ มีผู้ใดมากินนำ กินส่ำนี้ละเฮา
ก็ไปเวียนเทียนกันเบิด
เอาไปเวียนเทียนกันเบิด มื้อนี้ก็เวียนอยู่
เวียนหยัง
เวียนหัว มื้อนี้เวียนหัว จักหน่อย คำสุดท้ายครับ มันแซ่บคือเก่า ไว้สิดอก
ครับ อันนี้ทีมงานออด ซ๊กเล็กนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ ลาแล้วครับ แซ่บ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  Very good.